พวกผมทั้งสี่คนมีฉายาว่าแก๊งโหด ไอ้นี้ชื่อค่าย มันฉายาโหดครบเครื่อง
เดี๋ยวเรากินปิ้งย่างเสร็จใช่ไหมเราก็ไปดูหนังดีกว่า
ส่วนไอ้ทูตากล้องขั้นเทพ
หุยรูปสวยมากเลยอะทู thank you นะ
ส่วนไอ้นี่ชื่อโบน ฉายาโหดมาดนิ่ง
นี่มีห้องฉายหนังด้วยเหรอ
ไปดูด้วยกันไหมอะ
ส่วนผม
พี่เติร์ดคะหนูขอไลน์พี่หน่อยได้ไหมคะ
พี่คงให้ไม่ได้อะครับ เพราะพี่ไม่ได้ชอบน้อง
เติร์ดมึงชอบไปค่ายเหรอ
กู ชอบ มึง
ถ้ามึงจะใจดีขนาดเนี้ย กูควรทำไงดีวะ
เอาตัวมาแลกเลยดีกว่า
เอาแค่ตัวเหรอไม่เอาใจไปด้วยอะ
เฮ้ยเติร์ดบ่ายนี้กูว่างแล้วไปดูหนังกัน เฮ้ย น้องมิ้วดาวคณะบัญชีชวนกูไปกินข้าว กูไปก่อนนะไม่ว่างแล้วเพื่อน
ขอซ้อนชาวีมึงได้ปะ
No จ้ะ คันนี้เนี่ยสำหรับแฟนกูเท่านั้นเว้ย ไปนะเพื่อน
กูขอโทษ ที่รักมึง
หรือกูชอบไปเติร์ดจริงๆแล้ววะ
แล้วมึงจะเอาไงต่ออะ
กูจะจีบไปเติร์ด เติร์ดไปดูหนังกันไหม
มีธุระอะ
ถ้ามึงไม่เอาอ่ะ กูจะทิ้งไว้ตรงเนี้ย
ฮัลโหลครับพี่อัน
มีคนคนหนึ่งครับ เคยขอผมให้ร้องเพลงให้เขาฟัง
กูไม่ใช่ใครที่มึงจะมามั่วแบบนี้ก็ได้นะเว้ย มึงเลิกทำพี่เหี้ยแบบนี้ได้แล้วนะ
กูก็จะเลิก เพื่อที่กูจะได้ไม่เสียมันไปไง
แค่ได้คอยดูแลเป็นห่วงเธอในยามเธอเหงาใจคอยห่วงใยอยู่ตรงนี้ต่อไป
ถามจริงๆนะ ถ้ากูจะบอกว่ากูไม่ได้รักมึง กูแค่อยากเอาชนะมึงอะ
แค่ขอฉันเป็นเพียงพระเอกจำลองเป็นเพียงแค่พระรองที่เธอมองไม่เห็น
กูไม่อยากเจ็บอีกแล้วอะแล้วมึงก็เลิกทำเรื่องโง่ๆได้แล้วนะ
ถึงยังไงวันหนึ่งกูก็ต้องรู้ตัวอยู่ดี ว่ากูอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีมึงสำหรับกู มึงไม่ใช่หนัง แต่มึงคือเรื่องจริง
แค่ได้รักเธอ